สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเล็บ แนวดอกไม้วาเลนไทน์นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็วันนี้มีสีนะคะ มีสีแดงนะคะ สีกากเพชรแดงไว้ทานิ้วชี้นะคะ แล้วก็สีขาว สีเขียวออกขนมเปียกปูนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเขียวเข้มนะคะโอเค แล้วก็จะมีเป็นพวกสีเพ้นท์ขาวดำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นเล็บ PVC นะคะ ที่เราได้ทาเบสนะคะ แล้วก็อบแล้ว แล้วก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเพ้นท์2เล็บนี้กันนะคะ ก็เราก็จะใช้ตัวหมุดนี้นะคะ แต้มสีแดงนะคะ ที่เราเตรียมไว้ออกมาต่างหากอีก ออกมาต่างหากแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ใช้สีขาวเนี่ยค่ะ ผสมกับสีแดงที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ ให้เขาออกสีแดงอ่อน อีกนิดนึง หรือใครอยากจะใช้สีแดงที่อ่อนกว่าสีแรกนี้เลยก็ได้นะคะ ถ้ามีเฉดสีนะคะ แต่ทีนี้เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้เนาะนะคะ ผสมกัน เสร็จแล้วให้เราเอามาแต้มที่เล็บ PVC นะคะ วันนี้เราจะทำเป็น ดอกใหญ่ๆนิดนึง ที่เราใช้หมุดเพราะว่าเราจะได้คุมสีเขาจะได้ไม่เยอะมากนะคะ เวลาอบก็จะได้แห้งเร็ว แบบนี้ประมาณนี้ไม่ต้องกลมมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าตู้อบก่อน อบสัก 30 วิก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ตัวฐานดอกไม้แล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเพ้นดอกไม้กันนะคะ เราจะใช้พู่กันแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่วันนี้เราใช้แบบนี้ แต้มสีแดงเข้มนะคะ แต้มที่ข้างขอบขอบ ตรงฐานเขานะคะ ข้างล่างฐานดอกไม้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็อาจจะมีไล่ขึ้นมาหน่อยนึง ประมาณนี้นะคะ เตรียมนะคะสำลีแข็ง ปาดพู่กัน ปาดสีออกนะคะ เสร็จแล้วให้พู่กันแห้งๆ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆแต้ม ปลายสีที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ให้เขา จางๆ วันนี้คนที่ ทำไม่เก่งก็สามารถทำได้นะคะ เหมือนเป็นแรงเงาของดอกไม้เขา แล้วเราก็จะใช้สีขาวนะคะ เอาแบบว่าลากมาแบบนี้นะคะ เอาแบบเอามาแต่น้อยเลยนะคะ ไม่เอาเยอะ ลากมาแบบนี้ เอาแต่น้อยให้ติดพู่กันแต่น้อย แต้มบนๆนะคะ แปะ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 ไป แปะให้มันมี ความเป็นศิลปะนิดนึง แปะไปที่ เราไม่ได้ทำ สีแดงเข้ม ข้างบน ตรงกลีบดอกไม้นี่ก็เอาขาวนิดนึง แดงเข้มบ้าง แดงอ่อนบ้าง ขาวบ้าง ประมาณนี้ เสร็จแล้วเอานะคะ เตรียมสีดำมานิดนึง นิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ ผสมกับสีแดงเข้ม หน่อยเดียว แล้วก็เอามาแต้ม ที่โคน ดอกไม้ เอานิดเดียวนะคะ แบบว่าปลายพู่กันพอ แล้วก็แต้มไล่ขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้ ก็จะได้มีแดงเข้ม แดงดำ แดงอะไรบ้างนะคะ ไม่แดงสักทีเดียว อยากให้เขาเข้มอีกแล้วก็ใส่ดำเพิ่มไปอีก เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เข้าตู้อบก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้อบแล้วนะคะ เราจะเติมสีขาวเขาอีกนะคะ ใช้พู่กันนี้เราก็จะต้องคอย ซับไม่ให้เขา เปียกเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพอเราไปแต้มเนี่ยเขาจะเยอะเกินไป เราเอาแบบแห้งๆ ตรงนี้เราจะเอาเป็นสีแดง เติมตรงนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นระดับ กลีบดอกไม้เขา โอเค เข้าตู้อบนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวก้านเขา ให้เราใส่สีเนี่ยค่ะ เขียวอ่อนก่อน เวลาปาดพู่กันก็ให้ปาดยาวๆนะคะ เขาจะได้ไม่กระจุก กันเป็นก้อนนะคะ ก้านก็ จะหนานิดนึง ทำใบเลยนะคะ อันนี้เราก็จะขึ้นมาเลย ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอเค เข้าตู้อบนะคะ โอเค ตอนนี้ได้ก้านแล้ว เดี๋ยวเรามาแรงเงาก้านกันนะคะ ใช้สีเขียวเข้ม นะคะ ใช้แต่น้อยนะคะ น้อยน้อย ไม่ต้องเยอะ ปลายพู่กัน เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ ปาดพู่กันกับสำลีนะคะ ให้สีออก เราจะใช้แค่ปลายเขาอะค่ะ ปลายพู่กัน อันนี้เป็นเทคนิคของเรานะคะ เกี่ยเบาๆเลยค่ะ เกี่ยเบาๆ ไม่ต้องไปกดพู่กันมาก เกี่ยแล้วก็ลาก ลากเบาๆ แบบเหมือนตวัดนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าพู่กันเริ่มแฉะมากก็ปาดออก เกลี่ยใหม่ ประมาณนี้เห็นไหมคะ ก็จะได้ เส้นเล็กนิดเดียว เพราะเราใช้แค่ปลายๆ เกลี่ยเบาๆ ตวัดตวัด แต่เราก็ยังไม่เสร็จแค่นี้ เดี๋ยวเราจะต้องเติมสีขาว โอเค เข้าตู้อบนะคะ โอเค ตอนนี้ได้ก้านที่แรงเงานิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้สีขาวนะคะ ใช้พู่กันอีกแบบหนึ่ง แต้ม ให้เขามีมิติขึ้น ใส่สีขาวแต่น้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เวลาแต้มก็ แต้มให้เขา มีมิตินิดๆหน่อยๆก็พอค่ะ ไม่ต้องไปใส่เยอะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ เข้าตู้อบค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ได้ดอกไม้แบบนี้แล้ว ต่อไปใช้สีเพ้นท์นะคะ อันนี้เราจะใช้สีเพ้นท์เพราะว่า เขาจะไม่แตกตัวกันดีนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเพ้นท์เราจะเช็ดหน้าเล็บเขานะคะ เราไม่อยากให้สีเพ้นท์เขาแตกตัวเร็ว ปกติเขาก็ไม่แตกตัวอยู่แล้วอะค่ะ แต่เราก็ พวกให้เขา ไม่แตกตัวยิ่งขึ้น สีเพ้นท์เอาแค่ปลายๆพู่กันเหมือนเดิม เน้นไปที่เราอยากให้เขาเข้ม แล้วก็ตวัดตรงนี้นิดนึงนะคะ เอานิดเดียวพอ นะถ้าเยอะไปเขาก็จะไม่ค่อยสวย เข้าตู้อบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพ้นท์ดอกไม้กันนะคะ ใช้สีขาวนะคะ สีขาวเพ้นท์นะคะ ใช้แต่แค่ปลายๆนะคะ ปลายพู่กัน แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตวัดลงมา เวลาตวัดลงมาลากลงก็ ยกพู่กันขึ้น ก็แต้มให้เขา มีระดับขึ้นมาหน่อย เสร็จแล้วให้ใช้แต่ปลายพู่กันเหมือนเดิมแบบที่ทำสีเขียวนะคะ ตวัด นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เทเข้าตู้อบ ตอนนี้เราก็ได้ดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำที่ใบกันบ้างนะคะ ใช้สีขาวเนี่ยค่ะ ใช้แต่ปลายๆนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าตู้อบแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เราจะแรงเงานะคะ ที่เป็นส่วนดอกกลีบข้างบนนี้นะคะ ให้เขาดูไกลออกไปนะคะ ใช้สีดำแต้มนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ เราจะแต้มสีแดงตรงนี้ให้เขาดูแดงขึ้นไปอีก โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ โอเค เราได้เล็บหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำอีกเล็บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้ของเราแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทาตัวเจลหนึบนะคะ เจลหนึบเนี่ยเขาก็จะทำให้ ตัว สีที่เราทาแล้วนูนขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียบนะคะ ก่อนที่เราจะทาท็อปเนี่ยเล็บเขาก็จะได้เรียบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ชอบทาเจลหนึบทุกครั้งก่อนที่จะทาท็อปนะคะ เพราะว่า จะทำให้เขาหลุดยากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของทางร้านนะคะ แล้วแต่ร้านนะคะ ปิดปลายเล็บลูกค้าดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเรา paint เนี่ยเขาจะมีร่องๆรอยๆสี paint สีที่เรา paint เนี่ยเขาจะไม่เรียบ ทาเจลหนึบก่อนที่จะทา top เนี่ยสีเขาจะเรียบ พื้นเขาจะเรียบขึ้นนะคะ เวลาลง top ไปเนี่ยเขาก็จะได้ smooth นะคะ โอเคตอนนี้ก็เขาก็ smooth แล้วนะคะ อบนะคะ 60 วิขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทาตัว top กระจกนะคะ ทา top ให้ลูกค้าเนี่ย เราต้องทาหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเขาไปโดนอะไรก็จะได้ทนทานนะคะ เข้าตู้อบนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ในแบบของตัวเองได้นะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Nano Nail DIY นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ